เกาเหลา อืมเกาเหลาครับเงินเกาเหลา ยอดมาก น้องบุ๊กบิ๊ก มันก็เนี่ยไปซื้อครับมื้อนี้ มาเล่นน้ำอยู่บ้าน มีเวียกมื้อนี้เลยมาเล่นน้ำ
เดือนกุมภาพันธ์นะครับผม
อากาศร่มเย็นนะมื้อนี้
ได้ยินข่าวว่าเสียรีบ เสียเล่จะจัดอีกนะครับผมก็ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่น้อง ต้องรอติดตามชมนะครับผม พี่น้อง
ว้า
อืม สนุนพี่น้องสวงเลย สวงว่าเลยปะ
ว้า
สวงว่าเลย อ่า อืม โอ้ย เออ
ปากทางก๋วยเตี๋ยวร้านนะ
สุดยอดสุดยอดอืม มันกินแซ่บอีหลีตั่วนี่เนาะ
ฮะ
มันกินแซ่บอยู่
พอแล้วนะ
อืม มาหม้อมันกินก็แซ่บตั่วเนาะ
โอ้เลี้ยงเล่าให้ฟังกันนะ เป็นไง
ฮะ
ไม่ยิ่งโกงเงินแท้ดิ
ครับผม
<laughs> เก่งแล้วไหวแจ้งความแล้ว
ครับอ้าย ก็ มันยิงเขาก็เด็กน้อยอยู่ก็ช่างเขาเถาะปล่อยเขาไปซะ
คือเขายิ่งโกงเงินหมื่นเจ็ดครับ <laughs> งานแท้ว่าละหมื่นเจ็ดนะ
แท้ครับแท้อ้ายแท้
อืม
แท้ครับไม่มีโกหกแท้เลย
ว่านี่คือไปโกงแบบ จังไดแบบเขาหลอกคือจังไดมั่งไดแบบ มักกันเดีย
ก็คือว่าเนาะที่แรกเลยแม่นบ่เริ่มต้นเรื่องเลยแม่นบ่
เออ
ที่แรกนั่นก็คือพ้อกันใน TikTok นี่ล่ะจีบกันไปเว้าเล่นหยอกหัวกันมานี่ล่ะก็ได้คุยกันเขาก็มาขอเงินผมแหน่ที่แรกเลยก็เขาน่ะทักมาขอเงินเลยเริ่มแรกเลย
เออ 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 เออ
แม่นขอว่าซื้อเค้กว่าซั้นที่ผมจำบ่ผิดนะเทื่อแรกก็ส่งให้ไปเรื่อยเรื่อย บัดนี้ กว่าผมสิรับบ่ได้เลย กว่าผมอยากเป็นเรื่องนี่ก็คือ ก็คือคือจั่งเขาตั๋วผมล่ะเขาก็ไปเอานำคนใหม่นั่นแหม
เออ
ครับ
อืม
ครับ เขาไปเอานำคนใหม่ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะผมเลยบ่ยอม
เออ
ครับอ้าย มันก็ประมาณนี้ล่ะ
เออ
ก็บ่แม่นว่าสิยอมคนง่ายปานใดเนาะ
อืม
คันเฮ็ดแบบนี้กับเราแหม
เออก็ดี
ครับอ้าย
อืม
มันก็ ก็เรื่องคร่าวคร่าวก็สิประมาณนี้ล่ะ ก็บ่แม่นว่าผมอยากได้อิหยังคืนดอกผม ไปทำบุญดีกว่านะ ความหมายคืออยากเล่นงานมันนะ คือเฮ็ดกับผมจั่งซี้ผมบ่มัก
เออ
บางทีมันก็เกินไปคือ คันอยากได้เงินก็คือบ่ขอดีดีแล้วคือมาตั๋วอิหยังว่ามีแต่อ้ายรักอ้ายคนเดียวอิหยังมาเว้าอิหยังแบบนี้
อืม
คันอยากได้เงินก็ขอนำผมดีดีก็ได้ผมก็บ่ได้ว่าดอกอันนี้ ตั๋วเรานั่นแหมว่ามีแต่เราผมก็แฮ่งหลงใหลง่ายเนาะผมก็แฮ่งใจอ่อนเขาก็บ่มีพ่อนำแหมอ้าย
เออ เออ
ครับผมก็เลยอยากอันนี้เลี้ยงเขาดูแลเขา ผมก็เลยโตนเขานำล่ะสงสารเขานำ
อืม อ่า
เขาก็มาเฮ็ดแบบนี้ผมก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ อย่างหนึ่งผมก็ปึกอยู่ดอกโง่ ผมบ่ได้ว่าเจ้าของอันนี้ดอกโง่นั่นน่ะ เด็กน้อยตั๋ว
เออ
ครับอ้าย เรื่องมันเป็นจั่งซี้ล่ะเรื่องราว
อืม มันได้หน่อยบ้านเลยนี่บ้านบ้านแถวบ้านตัวแถวร้อยเอ็ดบ่
ครับ ธวัชบุรีอ้าย
ธวัชบุรี
ครับผม
อืมธวัชบุรีเนี่ยหมายถึงอำเภอบ่
ครับพี่ อำเภอธวัชบุรี รู้จักฮอดบ้าน
อ่า
ไอ้เรือนมันแล้ว ถามหมดแถวนั้นรู้จักผมเบิด
เออ
เสียใจอยู่ดอกเฮ็ดแบบนี้
อืม
ได้เงินก็คือบ่บอกดีดีมาตั๋วกันแบบนี้ ผมก็แฮ่งรักผู้ใดผมก็รักจริงเนาะ ผมบ่ได้รักอีเล่นอีหลอเนาะ
อ่า
มันก็ตั๋วเนียนอุบาทว์ มันก็เว้าเป็นตาหลงใหลอุบาทว์เนาะ
เออ
ผมก็แฮ่งหลงใหลง่ายเนาะเรื่องหมู่นี้ ครับ หลงใหลง่าย มันก็บ่สมควรสิเฮ็ดดอกบางที ก็ฝากบอกเขาแหน่อ้าย ฝากบอกให้ผมแหน่
อืม ฝากตักเตือนเนี่ยเด้อระวังนะครับเล่นออนไลน์กับทาง
นั่นระวังครับ
ระวังพวก ไม่ยิ่งด้วยกันนะครับที่หลอกให้ผู้ชายโอนเงินให้ นะครับประเภทผมบ่เคยเจอแบบแท็กซี่หรอกแบบว่าเคยเจอแต่แบบขอกันดีๆก็โอนให้เคยโอนเฮือนนะห้าสิบบาท
ครับ <laughs>
แต่ว่าประเภทว่าถือเลี้ยงหลอกถือหลอกหลายปานนี้ผมบ่เคยเจอแต่ว่าน้องบุ๊กก็ถือหลอกไปตั้งหมื่นเจ็ด <laughs> ว่าตั้งใจว่าสิเอาของผู้สาวเจ้าของแม่นบ่
บ่บ่คือผมบ่ได้ตั้งใจเอาเป็นผู้สาวดอก มันมาตั๋วผมหั้นนะ ผมก็มีใจให้นะ
เออ
ผมบ่ได้คิดว่าสิเอามาเป็นอิหยังทั้งสิ้นนั้น ก็คือคุยกันเนี่ยโดนเติบเดะอ้าย
อืม เออเออ
ครับ ก็ประมาณนี้ล่ะ ผมบ่ได้ว่าสิเอามามาเลยเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ดอก
อืม
ครับ ผมก็สิพิจารณาต่อไปนี้ผมก็สิบ่เฮ็ดแบบนี้อีกดอก
อ่า
มันเสียหายเจ้าของหั้นนะ มัน มันก็บ่ได้อิหยังดอกเงินน่ะมันของนอกกายมันหาใหม่ได้อยู่ แต่ว่าความรู้สึกเราที่มีความรักให้เขาไปหั้นนะ ความรักที่เขา เรามีให้เขาไปหั้นแหมอ้าย มัน ก็คือว่าแหล้วเนาะคนมันรู้จักพอเนาะ
อืม
บ่อันนี้บ่ได้หมายถึงไผเด้อครับก็เขาก็ บ่ได้หมายถึงบ่ได้ว่าไปเด้อครับมันก็กะหรี่นะอ้ายเว้าง่ายๆซะไปเนาะ
เออเออ
บ่ได้ว่าให้ผู้ใดเด้อครับอันนี้ผมเว้าในโทรศัพท์ผมเด้อ บ่ได้หมายถึงผู้ใด ก็ จักพอนะครับอย่าเฮ็ดจั่งซี้เถาะ เนาะ
ครับ
อย่าเฮ็ดเถาะแบบนี้ ปรับปรุงตัวเด้อ อย่าเฮ็ดแบบนี้ คันไปถูกผู้อื่นเขาอาจสิบ่ยอมก็ได้เดะ
งานอยู่อืม
เขาบ่ยอมเดะไปถูกผู้อื่นนี่ถูกผมซื่อซื่อเดะนี่ ถูกผมซื่อซื่อ
ประเภทเล่นแอปหาคู่คือกัน แอปหาคู่ในอินเทอร์เน็ตก็ไปโหลดมาก็ไปโดนมาหลายดิเด้ แต่ว่าคนอื่นโดน เด็กไม่ยิ่งหลอก ให้โอนเงินให้ครับพวกแอปหาคู่หยังอ่ะ ที่ไปโหลดเอาในแอป Play Store เนี่ยก็ระมัดระวังครับผม เคยได้ยินข่าวมาอยู่ ไอ้ที่ก็อันตรายกันเด้ไอ้เคยได้ยินข่าว อืม อันตรายอันตรายซุมนี่อย่าไปเสียอย่าไปเสียถือไม่ยิ่ง ว่าห้องนี่ เคยแต่แปลในลักษณะที่ว่าอย่างนี้ผมว่าแบบขอขอกันดีๆล่ะ
ครับผม
คนเป็น เอฟ ซี ล่ะแบบขอสี่สิบห้าสิบบาทด้วยกันได้โอนให้
อืม
แต่ก็บ่เพียง
ครับ
โอนให้แต่ว่าเฮาแบบ อาศัยว่าซอยเหลือเขาอะทำบุญให้เขาซื้อให้ตนเขานะเขาก็แล้วแต่เขาสิมักเขาบ่มักเขา
เหลือโตน ครับผมบ่ได้ผมบ่ได้ซีเรียสดอกเรื่องนี้
แล้วแต่เขาสิมัก
แล้วแต่มันสิมักบ่มักผมบ่สนแต่ว่าความรู้สึกที่เรา
อ่า
มีให้เขาไปนี่มันเสียเปล่าแหม
อืม
มันจักสิว่าจั่งใดเนาะ มันก็
งาน
เสียใจอยู่
เออ
เสียใจหม้องนี้ล่ะ
อ่า
บ่รักก็คือบ่บอกแต่ทีแรกว่านี่สิมาบอกหยังว่ามีแต่เจ้าผู้เดียวคุยนำเจ้าผู้เดียว
อ่า
สิมีผู้ใดคิดไปเองว่าซั้นว่าผมคิดไปเอง โอ๊ย บ่แม่นแหล้วครับ บัดแม่นอีหลีผมคิดไปเองอะแม่นความจริงอีหลี
อ่า
ว่าแต่ผมคิดไปเองว่ามันแม่นความจริงอีหลี
อืม
ว่าแต่ผมคิดไปเองคิดไปเอง
เออ
แม่นอีหลีบาดนี้
อืม
มันผั้นแม่นความจริง มันก็ขึ้นซะมื้อนั้น
อืม
ตามเลยแหล้ว
ตามไปฮอดฮอดบ้านก็สรุปแล้ว
ฮอดโรงเรียนฮอดโรงเทคนิคอิหยังไปเบิด
ฮอดโรงเรียน บาดที่นี่สรุปแล้วว่า น้องพวกเขาก็ไปแจ้งความแล้วแล้วก็มีใบแจ้งความอย่างดี
ครับ
ครับเออผมก็เห็นอยู่แต่อย่างนึงก็เลยมาเว้าสู่ให้คนฟังให้เป็นให้เป็นคติเตือนใจ
ครับช่วยผมแหน่เด้อ ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังว่าแบบก็เป็นที่ว่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์สอนใจนึงแบบ
ถ้าของสอนใจยับ
แต่ผมก็จะเป็น เป็นการอุทาหรณ์สอนใจทั้งผมนำมาหลังนึงผมก็ <laughs> ย่านนึงกัน <laughs> แต่ว่าเห็นนั่นน้องบุ๊กบิ๊กมาเล่นน้ำมือนี่มาเว้าเรื่องเล่าให้ฟังกันล่ะ ครับ
อย่าไปหาเชื่อคนง่ายพี่น้อง
อ่า เออ เออก็เลยมาออกช่องให้เบิ่ง
ครับ
ก็เลยมาเว้าท่านผู้ชมฟังนี่แหละมียิ่งเป็นจังซี่ครับหลอกใส่เงิน
ครับ
อันนี้เพิ่งแบบแบบว่าคบกันมาเนี่ยก็บ่เคยส่วนไปเล่นเฮียนนำเที่ยเด้ครับหมอว่าแม่นบ่
บ่ มัน มันชวนผมไปเที่ยหนึ่งอยู่ ผมบ่ไป
เออ เออ
มันชวนผมไปไสล่ะ ไปเที่ยวไสล่ะ ห้วยพุงหรืออิหยังนี่ล่ะ
เออ
ผมบ่ไป
เออ
แม่น
อืม
ครับ ก็ประมาณนี้ล่ะ
อืม
ผมบ่อยากไป
เออ อืม
ครับ
มันเป็นประมาณว่าประมาณว่าแม่หญิงผู้นี้นี่ก็สิเป็นค่อนข้างค่อนข้างอายุจักปีวะ
บ่หลายเดะอ้าย ม. สี่ ปวช. หนึ่ง
มสี่
ปวช. หนึ่ง
ปวชหนึ่ง
ครับ
แสดงว่าเรียนอยู่อั่นสถาบันอาชีวะเลยนะ
เทคนิค เทคนิค
เทคนิค
ร้อยเอ็ด
เทคนิคร้อยเอ็ดอืม
ครับ ฝากนำเด้อครับ คันผู้ใดอยู่เทคนิคก็ดาย ฝากบอกเขาแหน่ เห็นเพิ่นก็ดาย
อืม
อย่าเฮ็ดจั่งซี้เถาะเนาะ จั่งใดก็ดาย
อ่าอืม
คุยกันดีดีนี่ล่ะ คันนี้ก็
เออ
ขอดีดีนี่ก็ให้อยู่ อย่าไปเฮ็ดแบบนี้เถาะ อย่าตั๋วหั้นนะ เว้าง่ายง่ายผมบ่มักคนขี้ตั๋วเดะ ผมเว้าซื่อซื่อซะ
อืม
นี่ล่ะคันขี้ตั๋วผมสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ผมสินำจั่งซี้ล่ะ
อืม
จักสิว่าจั่งใดเนาะอ้าย อือ
อืม
เศร้าใจ
เฮ้ยคิดไปคิดมาแล้วก็ อ้ายก็เคยเจอแบบว่า ประเภท คือกันล่ะขอกันแต่มันก็ขอแต่มันบ่ได้หลอก
ครับ
เราก็ให้มันแต่ละห้าสิบบาทซื่อๆ แต่ว่าที่จริง อ่าก็มีแต่ เอฟ ซี แหละเขาขออ้ายก็เดะรู้จักกันนี่
ครับผม
ให้พ้อกันหม้องนั้นหม้องนี้ ว่าสิมักเรา เขาก็เว้าตั๋วดอกหวาเขาบ่มักเราอีหลีดอก
เซาเซาเซา
มีแต่ขอแต่เงินซื่อๆ
เซาเซาเซาความรักแบบนี้
แต่ แต่แค่ว่าแต่ว่าพวกประเภทซื้อของออนไลน์อ้ายก็เคยเจอกันนะมิจฉาชีพหลอกเงิน
ครับ
โอนเงินก่อนบ่ได้เก็บเงินปลายทางเนี่ยอ้ายก็เจอ
ผม ครับ ผมบ่ได้งึดดอกซุมจั่งซี้
อืม
ผมบ่ได้งึดดอก หาใหม่ไสก็ได้บ่อึด เว้าซื่อซื่อซะ
แม่น
มันบ่ได้มีคนเดียวดอกแบบนี้ บ่ได้งึดพร้อมซุมกะลีกะลีนี่เซาเถาะ
เออ
เซาเซา ซุมหีเขี้ยวนี่บ่ได้ว่าให้ผู้ใดเด้อครับ
เออ
ผมบ่ได้ว่าเจ้าของหล่ออิหยังดอก แต่ว่าก็
เออ
บ่เซาเซานะ
เออ
เซาเฮ็ดนำแล้วซุมจั่งซี้
เออ อืม
ผมเสียหลักเทื่อที่สองแล้วนะอ้าย เทื่อนี้เทื่อที่สอง
อืม
เทื่อแรกนั่นผมเรียนอยู่เดะ ผมอกหักผมก็เลยออกมา
ติ
แม่นผมไปเรียนน่ะผมเสียหลัก คิดหยังบ่ออกเลย คือชีวิตจบแล้วบ่อยากเฮ็ดหยังแล้ว ผมก็เลย ช่างแม่งออกเลย
คำว่าเสียหลักนี่หมายถึงว่าเล่นสาวบ่มีคนมักว่าติ อืม
บ่แม่นคุยกันมาอะเขาก็ไปมีคนใหม่จั่งซี้ล่ะ
โอ้ติ
แม่นมีหยังจั่งซี้ล่ะ ผมก็บ่อยากเฮ็ดหยังผมก็มาเฮ็ดโซเชียลนี่ล่ะ
เออ
บัดนี้ก็มาอยู่นำอ้าย
อืม
เล่นซุมื้อก็หาเฮ็ดงานแหน่จั่งซั้นจั่งซี้
เออ
ครับ ก็เลยมีซุมื้อนี้ล่ะ
เออ
ก็เลยเป็นผมซุมื้อนี้ล่ะ
เออ
บัดนี้ก็มาถูกอีก รอบที่สองนี่หนัก รอบที่สอง อกหักเทื่อที่สองนี่ล่ะ